สวัสดีจ้า เปรี้ยวมานวดค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน เปรียวเลิกงานเปรียวก็แล่นเข้าในสวนเนาะค่ะทุกคนฟ้าวมาเก็บผักนะคะก่อนสิมืดเนาะค่ะ ตอนเปรียวเก็บอยู่นี่ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะคะทุกคน เปรียวก็เลยจะเอาผักเคลเนี่ยค่ะ อันที่ปลูกไว้ได้ปีนึงแล้วค่ะทุกคนต้นบ่ไปไสมาไสจักเที่ยเพราะว่าเปรียวบ่ได้ตัดนะคะ ถ้าตัดถ้าอันเล็มแน่ก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ เปรียวก็เลยเก็บว่าจะเอามาใส่กับต้มมาม่ากินนะคะทุกคน เห็นผักต้นน้อยๆแบบนี้นะคะรู้หรือเปล่าว่าเปรียวตัดมากินสามรอบแล้วเด้อค่ะบ่หมดจักเที่ยแฮ่งตัดแฮ่งแตกค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่เปรียวเริ่มตัดผักมากินนะคะ แล้วเปรียวก็ย้ายมาปลูกรวมกันนะคะ ให้ง่ายกับการตัดมากินแล้วก็ดูแลนะคะ แต่ใบผักจะค่อนข้างเล็กแน่นะคะ ทุกคนแต่ก็กินได้อร่อยนะคะ ผักเคลใบเล็กนิดเดียวค่ะ แต่ว่าสดกรอบแล้วก็ไหม้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือผักที่เราปลูกเอง เปรียวก็จะเอามาทำต้มมาม่านะคะ แล้วก็ใส่กุ้งแน่ แล้วก็ใส่ปลาไข่ปลาคาเวียร์มังสวิรัติแล้วก็ต้มไข่แล้วก็ใส่พวกบักทั่วนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะหน้าตาน่ากินหรือเปล่าคะทุกคนถั่วงอกนี่เปรียวก็เพาะเองนะคะนั่นแหละค่ะเปรียวขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เปรียว เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ
เปรี้ยวก็กินต้มมาม่านะคะ ทุกคนรู้บ่เปรี้ยวต้มมาม่าเปรี้ยวซื้อเอามาม่ามาจากกันเวียดนามได้ค่ะ เป็นซองเวียดนาม แล้วก็กุ้งค่ะ กุ้งนี่มาจากห้างลีดเดอร์เด้อค่ะ เป็นกุ้งแบบมาจากเวียดนามคือกัน ใส่ฮอดหมากกระเจี๊ยบค่ะทุกคน ไปนวดมาแล้วบัดนี้หิวนะไหมคะหิวร้อนๆผักเคลเบิ่งทุกคน จากสวนเจ้าของใบน้อยๆ <laughs> เนี่ยค่ะ อืมใส่ฮอดปลาคาเวียร์ ปลาคาเวียร์นี่เป็นไข่ปลาทำมาจากสาหร่ายนะคะ มังสวิรัติ <laughs> อืม รสชาติจะออกเค็มๆแน่นะคะ อืมแล้วก็บักทั่วแขกค่ะ อืมแล้วนี่ก็บักทั่วฝักยาว ตัวใส่ผักซัมมะปิเลยค่ะทุกคน ส่วนถั่วงอกอันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวเพาะเองนะคะเปรี้ยวงอกเอง จะไปประมาณหยุ่มมือนึงอะค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตในต่างแดน เวลาที่มีแดดออกอย่างสิอากาศก็ดีผักที่เขาปลูกไว้อย่างสิมันก็จะเกิดมาเองทุกปีนะแม่ค่ะเปรี้ยวปลูกผักที่แบบว่ามาเก็บ ขึ้นมาเองทุกปีอย่างสิค่ะเขาก็ได้เก็บกิน อืม อร่อยมากเลยค่ะ อยากกินสดร้อนๆนะแม่ค่ะเป็นหนวดมาแล้ว อ่า มันก็จะเฮ็ดให้เราแบบหนาวโตนะคะ เปรี้ยวไปเดินกับแฟนเปรี้ยวพร้อมมื้อเช้า ตอนสิบโมงครึ่ง ตอนสิบโมงนี่ไปทดลองปั่นจักรยานนะแม่ค่ะ จักรยานร้านจักรยานนี่เป็นร้านจักรยานอ่าที่ค่อนค่อนข้างขึ้นชื่อใน เมืองที่เปียวอยู่นะคะ แล้วเพิ่นจะมีจักรยานค่อนข้างแพงนะคะ หลักแสนก็มีนะคะหลักหมื่นหลักแสนครูเนอร์นะคะ ซื้อบ้านเปลี่ยนหลังคาบ้านได้เป็นหลัง คนอยู่นี่นิยมคนสวีเดนนะคะเขามัก ออกกำลังกายอันปั่นจักรยานแล้วก็จะมี ปั่นจักรยานที่เอ็มเทียบเบียร์นะแม่ค่ะที่ปั่นในป่า แล้วก็ เล่นไอซ์ฮอกกี้นะคะแล้วก็ไอซ์สเก็ตนะแม่ค่ะแล้วก็สเก็ตน้ำแข็งอิหยังซี้นะคะแล้วก็กีฬา พวกเกี่ยวกับอืม ไปเล่นสกีอิหยังซี้นะคะกีฬาอุปกรณ์กีฬาในเมืองนอกเลยแพงนะคะโดยเฉพาะประเทศเปียวนะคะเปียวบ่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นจั่งใด อืม แล้วก็เขาจะซ้อมกันบ่อยนะคะ นักกีฬาฟุตบอลอิหยังหมู่นั้น คนอยู่นี่นิยมเล่นกีฬานะคะ บ่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะเขาเล่นกีฬากัน อืม อร่อยมากเลยค่ะ กินน้ำสดร้อนๆไปเอาน้ำใส่น้อยเดียวค่ะวันนี้ เหลืออีกเครื่องนึงอยู่เตาค่ะยังได้เอามาหมดอยู่ กินสักนี้ก่อน อืมเปรี้ยวนะคะไปซื้อผักแล้วก็ซื้อ อ่าบักกอมานะคะบักกอนี่ได้สองอาทิตย์แล้วบ่ทันได้ ปอกบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลยค่ะ บักกะเจี๊ยบก็เน่าไปสองรอบแล้วเปรี้ยวก็ซื้อมาสองรอบ ยิ่งนานวัน ยิ่งบ่เหมือนเดิมนะแม่ค่ะเป็นอีหยังที่แบบว่า สุขภาพเฮา บ่คือเก่านะแม่ค่ะแล้วก็ เปรี้ยวอยากกินเห็นหยังโอ้เราซื้อมาคือคนอื่นเห็นคนอื่นเขาเฮ็ดกินนะคะ เมื่อก่อนเปรี้ยวเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเก่งๆนะคะขยันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอตกมาอายุสี่สิบเอ็ดค่ะทุกคน เปรี้ยวบ่มีแฮงเฮ็ดกับข้าวแหมค่ะ เปรี้ยวเป็นแบบ อืม อยากเฮ็ดอิหยังที่มันใช้เวลาน้อยที่สุด แล้วก็กินง่ายที่สุด แล้วก็เหมือนเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นจั่งซี้น่ะค่ะ บ่เหมือนเดิมเลย นับนับวันก็มีความรู้สึกว่าร่างกายเราอ่อนแรงลงน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็ปั่นจักรยานหว่างมื้อวานเนาะค่ะ ไปทำงาน เปรี้ยวหอบว่าซั่นเปรี้ยวแพ้อากาศนำ แฮ่งอยู่โดนโดนไปนานวันไป ร่างกายสุขภาพเราก็เปลี่ยนไปน่ะแหมค่ะ แล้วเราอยู่ในเมืองหนาวเนาะค่ะเนาะ ในเมืองหนาวนี่มันก็ให้เราบ่ค่อยเห็นแสงน่ะแหมค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้คนบ่ค่อยสุขภาพดีนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวกินก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยจ้ะเอ่อเปรี้ยวกินอิ่มพอดีค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนาะค่ะ ทุกคน อันวันนี้เปรี้ยวก็จะคุยเกี่ยวกับ อ่า สิ่งที่บ่เหมือนเดิมก็คือสุขภาพนะคะ ตั้งแต่เข้ามาวัยสี่สิบเนาะค่ะเนาะ สุขภาพก็เปลี่ยนไปหลายนะคะ ทุกคน แล้วก็บ่เหมือนเดิมตั้งแต่โรคภัยไข้เจ็บมาเนาะค่ะก็เฮ็ดให้รู้สึกว่าปอดเปรี้ยวบ่เหมือนเดิมนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็พยายามเดินพยายามออกกำลังกายแล้วก็การทำงานก็บ่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อิหยังที่เฮ็ดให้เรารู้สึกบ่ดีก็บ่ค่อยอยากแบบเสพบ่อยากบ่อยากบ่อยากเห็นจั่งซี้น่ะแหมค่ะแล้วก็แบบพยายามเอ่อปลีกตัวจั่งซี้นะคะก็บ่รู้ว่าอายุหลายขึ้นหรือเปล่านะคะ อายุเข้ามาเลขสี่นี่เป็นอิหยังที่ปลงกับทุกสิ่งทุกอย่างน่ะแหมค่ะลางเที่ยก็ก็บอกบ่ถูกน่ะแหมค่ะแต่ว่าหั้นรู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมจั่งซี้น่ะแหมค่ะ นั่นล่ะค่ะทุกคน เวลาเว้าวิดีโอคลิปลางเที่ยก็เหนื่อยต้องหยุดไว้เด้ค่ะ <laughs> เปรี้ยวก็พยายามน่ะแหมค่ะ คือการทำ YouTube นี่ก็เฮ็ดให้เปรี้ยวได้มีเพื่อนได้มาคุยได้มาพูดคุยก็เฮ็ดให้เราได้แบบ มีกำลังใจจั่งซี้น่ะค่ะก็พอได้เห็นอิหยังลางเที่ยเปรี้ยวไปช้าก็อย่าอย่าว่าเปรี้ยวเด้อค่ะ ทุกคน แล้วก็ผู้ใดที่มาอืมมาเบิ่งเปรี้ยวน่ะค่ะอย่าเขียนหมายเลขเด้อจ้ามันเป็นอิหยังที่เหมือนเราแลกกัน อ่าเราต้องเบิ่งกฎเนี่ยเด้อจ้าว่าบางอย่างเปรี้ยวต้องลบทิ้งนะคะ เพราะว่ามีปัญหากับช่องเด้อจ้าแล้วก็เปรี้ยวสามารถเข้าไปเบิ่งหลังบ้านได้นะคะ ว่าผู้ใดมาจั่งใดเขาจะมีบอกหมดนะคะบ่ต้องอ่าบ่ต้องมากคิดมากค่ะ แล้วเปรี้ยวก็รู้โดยเฉพาะเพื่อนที่ทำช่องมาด้วยกันโดนๆนะคะ เปรี้ยวจะรู้ใจเขาจะรู้ใจกันนะคะ ว่าเขามาเยี่ยมเยี่ยมกันเขาเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะบ่ต้องคิดมากค่ะ เพราะว่าทุกครั้งที่เปรี้ยวเข้าไปเยี่ยมเพื่อนเปรี้ยวจะเข้าหลังบ้านค่ะเปรี้ยวบ่ได้เข้าแค่มือถือนะคะ ถ้าผู้ใดเอ่อสงสัยอิหยังก็ลองเข้าไปเบิ่งใน YouTube Studio เด้อค่ะ เข้าไปเบิ่งตรงนั้น มันจะเฮ็ดให้เราเห็นว่าผู้ใดมาเยี่ยมเยียนเราแบบใดบ่ต้องไปเขียนหมายเลขค่ะ เพราะว่าหมายเลขมันมีผลกับช่องเด้อค่ะอ่าต้องเข้าใจนิดนึงค่ะ มันจะ อย่าเฮ็ดให้เขาตรวจเฮานะคะ เพราะว่าช่องเปียวเคยโดนโดนตรวจแล้วก็โดนมาแล้วจังซี้นะคะเอ่อมันจะทำให้ยากในการทำนะคะ หมดกำลังใจกันเปล่าๆเอ่อเปียวก็ขอบคุณทุกคนที่ support ช่องของเปียวเด้อค่ะก็ค่อยๆค่ะค่อยๆตามเปียวสุขภาพบ่ค่อยดีปานใดช่วงนี้เปียวก็เลย อันช้าแน่แล้วเปียวก็หันมาลงคลิปแน่จั่งซี้นะคะเพราะว่าเปียวเหนื่อยง่ายค่ะช่วงนี้เปียวเป็นหลายแล้วเปียวเป็นภูมิแพ้นะคะสุขภาพบ่ค่อยดี ขนาดตัดคลิปไปยังบ่ตัดคลิปบ่แล้วนะแม่ค่ะเว้าก็เว้าไปก็เป็นเมื่อยๆนะแม่ค่ะทุกคนเอาล่ะค่ะทุกคนจั่งใดก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะอย่าให้สุขภาพเฮาแย่แล้วกว่าเฮาจะรักษาหายกว่าจะสุขภาพเฮากลับมาดีคือเก่ามันใช้เวลาโดนค่ะทุกคน ดูแลตัวเองด้วยค่ะ สวัสดีเด้อจ้าทุกคน บ๊ายบาย